รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่ามกลางชีวิตที่วุ่นวาย สังคมเมืองใหญ่ที่คราคร่ำไปด้วยผู้คน เราอยากจะหลีกหนีสิ่งเหล่านี้ออกไปเติมพลัง
ไปในที่ใหม่ๆ ไปในที่ที่ไม่ค่อยมีใครไป ไปในที่ที่แปลกตา เปลี่ยนอารมณ์ ชาร์จพลัง และนี่คือเรื่องราวการเดินทางของเรา
สนับสนุนรายการโดย แพรรี่ ข้าวแกงบางลำพู 2517 เสื้อผ้าและงานตัด custom by บองชู X แพน
ฮัลโหลค่ะ พี่ติ๊กนะคะ ค่ะ น้องตาลที่ inbox ไปในเพจอะค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะ ไปค่ะ อาจจะสายหน่อยนึงนะคะ จะเซอร์ไพรส์น้อง น้องไม่เคยเล่นเรือคายัก ไม่เคยนั่งเรือ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ ตอนนี้เราอยู่บางสะพาน อันนี้มันเป็นคลองปากปิด เดี๋ยวพาไป adventure
Adventure อะไรอีกคะวันนี้
adventure ทุกอย่าง
โอ้ให้ใส่เสื้ออย่างเงี้ยคงไม่แบบ พ้นในเรื่องการพายเรือหรอก
เนี่ยไปยืนมุมนั้นฮะ ผลักปุ๊บ adventure เลย
อ๋อเมย์ผลักพี่ใช่ป่ะ
พี่ผลักเมย์ไงตีไหมล่ะ
เอาปะล่ะเนี่ยพร้อมลงแล้วเนี่ยลง
ไม้พายคนละอันไหมล่ะ
สู้กันเหรอ เดี๋ยวใจเย็นอย่างงี้
<laughs>
อ่ะแล้วเรามาเนี่ยมีใครพาเราไปอะไรไหมเนี่ย
พี่พาไป
จริงเหรอ
จริงมาแหมมาพามาชุดพร้อมขนาดนี้
อือฮึ
มี
โอ้
เจ้าบ้านอยู่แล้ว
มี อ๋อเออเนาะ
พี่ติ๊ก ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะน้องตาลกับน้องเมย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่โทรมา
อ๋อ
อยากพายเรือคายัก
อยากจะพายเรือคายักวันนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
อันนี้เราพร้อมยังครับชูชีพพร้อมโอ
พร้อมพร้อมมาก
พร้อม
เคแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ชูชีพพร้อมอะไรก็พร้อมเดี๋ยวเราลงเรือกันเลยดีกว่านะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะไป
น้องไปก่อน
พี่ติ๊กเล่าให้น้องๆฟังถึงที่มาของชื่อคลองปากปิดว่า เนื่องจากสุดปลายคลองแห่งนี้จะมีสันทรายธรรมชาติคั่นระหว่างทะเลและคลองปากปิด เมื่อถึงฤดูน้ำหลาก สันทรายธรรมชาติก็จะทลายลงด้วยแรงน้ำ และเมื่อหมดฤดูน้ำหลากแล้ว สันทรายก็จะค่อยๆก่อตัวขึ้น ปิดกั้นระหว่างคลองและทะเลอีกครั้ง
ครับนี้ยังไม่สุดเส้นทางแต่เส้นทางที่อยากนำเสนอและก็อยากให้สัมผัสด้วยนะครับ นอกจากเราศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน จนครบเนี่ยเรายังได้บรรยากาศของชายทะเลนะครับคำว่าแดดร่มลมตกตอนเช้าจะมีดูพระอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ 5:30เราก็สามารถ พายเรือมาแล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าได้นะครับ ตรงนี้ ตอนเย็นนะครับ เป็นหาดที่เงียบสงบไม่มีบ้านเรือนประชาชนอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ พักผ่อนนะครับ ได้อย่างอิสระ เพราะว่าไม่มีรีสอร์ทนะครับเป็น private ของเราล้วนๆนะครับด้านหน้าใช่ครับด้านทะเลก็จะบอกเกาะทะลุนะครับเราก็ยังอยู่ น้องเบน้องตาลเรามาถึงสันทรายที่เรียกว่าปากปิดรู้ไหมตรงนี้มีความสำคัญยังไงนะครับ
ค่ะ ยังไงอะคะพี่
เป็นสันทรายที่กั้นระหว่าง คลองกับทะเลสังเกตว่าด้านหน้าเป็นทะเลวิวสวยๆนะครับ ด้านหลังเป็น ป่าชายเลนนะครับ ที่เรารักษาไว้เพื่อชุมชนนะครับ เดี๋ยวเรามีระยะทางที่เราพายมาเมื่อกี้ไหมเหนื่อยไหม
ยังไม่ค่อยเท่า
ก็
ไม่
ไหร่ค่ะ
ไม่เหนื่อยเพราะระยะทางมันแค่กิโลครึ่ง
ค่อยเท่าไหร่ โลครึ่ง
เมื่อกี้กิโลครึ่ง
กิโลครึ่งเรายังมีอีก2กิโลเส้นทางที่เราไป แต่ตอนนี้เราแวะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สวยมาก ส่วนชายหาดของหน้าคลองปากปิดนะครับสังเกตว่าจะไม่มีคนนะครับเงียบสงบนะครับ สามารถ
ไพรเวทสุด
private นะครับ สามารถลงเล่นน้ำหาหอยเสียบทำกิจกรรมอะไรได้หลาย
ๆกว้างมากค่ะ
ๆ ตัวนะครับในหน้าทะเลตรงนี้
ค่ะ
สภาพป่าชายเลนที่นี่ยังคงสภาพที่สมบูรณ์อยู่มาก เนื่องจากชาวบ้านที่นี่ช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อม และจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ปลูกป่ากันเป็นประจำ แต่น่าเสียดายที่สองสาวของเรามาถึงที่นี่เย็นไปหน่อย เลยไม่ค่อยได้เห็นอะไรในโซน2มากนัก หากนักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะมาสัมผัสธรรมชาติที่คลองปากปิด แบบสองสาวนี้แล้วก็ ขอเตือนให้สอบถามเรื่องเวลากิจกรรมกับพี่ติ๊ก และวางแผนเรื่องเวลากันมาก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดเหมือนสองสาวของเราละค่ะ สนับสนุนรายการโดย แพรรี่ ข้าวแกงบางลำพู 2517 ลูลูสเบเกอรี่
เห็นเรือยังเห็นเรือยัง
สรุปจะพาน้องไปไหนเนี่ย
ขึ้นไปตื้อข้างบน
ขึ้นไปตืด
อืม
เตรียมเมาอยู่แล้วเดี๋ยว ขี้เกียจแบกแล้วนะ
ได้เมาแน่นอน
ไม่แบกแล้วนะทิ้งไว้ในนั้นนะเออกลับคนเดียว
ไปเรือเล็กควรออกจากฝั่งเขาบอก
นั่งเรือเล็กไปขึ้นเรือใหญ่
ใช่ เป็นไงล่ะเรือตืด
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวเมา
เดี๋ยวเมา
พาไปเมา
ไม่เมา
พาไปเมาเดี๋ยวพาไปเมาแน่นอน
ไม่เมา พี่แหละเมา
เดี๋ยวรู
เอ้อ
เรื่อง
เดี๋ยวรู้ว่าจะเมาอะไรยังไงแบบไหน
อ้าวยังไงล่ะจ๊ะสาวตาล ก่อนลงเรือเนี่ยยังเก่งอยู่เลย แซวน้องเมนู่นนั่นนี่ ไงตอนนี้ร้องโอดโอยตลอดทางเลยล่ะจ๊ะ
โอ้ย อย่าโอ้ยดิ ชิวๆชิวๆสั่นทำไม
มัน
เป็นคนที่จะไปเองไม่ใช่เหรอ
โอ้ ยมันโคงเคง
เอ้ย เลือกเองนะพามาเองเนี่ย
คราวนี้สาวตาลของเราคงโล่งอกได้แล้วละสิ ได้ขึ้นเรือใหญ่สักที คิดว่าจะไม่รอดแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อบอกเดอะเซียวอี
อะไรนะ
คืออะไรนะคะ
อะไรนะ
อ๋อถ้าบอกเดี๋ยวเสียว
พี่ระวังหลังครับระวังหลังครับ
นั่นแน่ อยากเสียวคุณลุงคุณลุงชื่ออะไรคะ
แล้วเรือลำนี้พี่ทำไง
แลบ
ฮะ แหลมอ๋อ
ชื่อแหลม
ลุงชื่อแหลมเสียวเสียวยังไงล่ะ
เสียว
แหม ดูท่าทางลุงแหลมเนี่ย
เนี่ย
จะเขินสาวๆอยู่ไม่น้อยเลยนะจ๊ะ
เอาก็ต้องแบบมาทีนี้ก็ต้องแบบตามไง
เอ
แล้วก็ว่าเรา
หรือว่าลุงแกไม่อยากคุยกับสองสาวของเรา
ก็ติดพี่อะไรเนอเนี่ย
พี่ก็ติดลุงเนี่ยแหละ
เอาล่ะเพื่อความแน่ใจ
ไปโทษลุง
ไปคุยกับลุงแหลมอีกรอบสิจ๊ะ
ลุงแหลม
ลุงแหลม
ตาล
ลุงคะอันนี้ทำอะไรคะ
ใบนี้ไว้ทำอะไรอะคะ
ปันไปปันไป ดูประกอบ
รอปลาหมึก
ไฟล่อปลาหมึก
มันชอบสีเขียวเหรอคะ สีแดงได้ไหม ม่วงอ่ะ
ได้
เหลืองอ่ะ
ได้ทุกที่
ได้ทุกสี ลุงบอกสีอะได้
ให้เป็นแสงสว่างเดี๋ยว
เอาได้ทุกสีแล้วทำไมเขาฮิตสีเขียวกันนะคะ
หรือว่าไฟเขียวจะปันมึกอีก แต่ไม่ได้ทุกสี ให้มีแสงสว่าง
คือขอให้มีแสงสว่างสีอะไรก็ได้
อ๋อ ใช่
แต่ว่ามามิถุนาเมษานี่แน่นอน
ได้ไหม
มิถุนาเมษายนแน่นอน
ได้แน่นอนมิถุนา
อ๋อ
ได้แน่นอน
เนี่ย
มิถุนาร้านเดือนเนี้ยได้แน่นอนไหม
ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน
ในช่วงที่สองสาวมาไดหมึกนี้ มันเป็นช่วงฤดูมรสุม ลุงแหลมแกก็บ่นมาตลอดทางว่าไม่น่าจะได้หมึกหรอกวันนี้ แต่ลุงแหลมก็ยังพยายามขับเรือไปหาที่ตกหมึกให้สองสาวจนได้ และดูเหมือนตอนนี้ก็จะถึงที่ที่ลุงแหลมแกจะพาสองสาวมาแล้วล่ะค่ะ
หน้านี้มันจะเป็นหน้ามรสุม จะออกได้เฉพาะแค่ว่า หอยปูกับอดกุ้ง แต่ถ้าว่าหมึกนี่ไม่มี หมึกนี่ตกเบ็ดผมมีน้ำเมษามิถุนาเนี่ยมาแน่นอน
ที่เคยดำน้ำของก็รู้มา
ที่คิดว่าไม่ได้ สุดท้ายก็ไม่ได้จริงๆล่ะนะ ขนาดชาวประมงเขายังไม่ออกไปหาหมึกกันเลยหน้านี้ ก็กลับบ้านมือเปล่าสิจ๊ะงานนี้ จากที่เมื่อคืนสาวตาลพาน้องเมย์ไปคว้าน้ำเหลวจากการตกหมึกมาแล้ว วันนี้สาวตาลเลยขอแก้ตัว พาน้องเมย์มาดูอะไรแปลกๆในถ้ำกันบ้างจ้า
พี่ตาลเดี๋ยวเราจะไปไหนกันอะ
เข้าถ้ำ
เข้าถ้ำทำอะไร
อืม เดี๋ยวก็รู้ ไม่บอก
อืม
อยากให้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เอ้าทริปเราต้องเป็นทริปเซอร์ไพรส์
จ้ะ ไปไหนก็ไป
สวัสดีค่ะพี่เพชรค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อะไรคะ
พี่นพครับพี่นพ
พี่นพ
พี่นก
พี่ศักดิ์ครับ
พี่ศักดิ์
พี่ศักดิ์
พี่วิทย์ครับ
พี่ค่ะ
ครับ
จะพาหนูไปเที่ยว
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับจะทำกับถ้ำน้ำทิพย์ครับ
ถ้ำน้ำทิพย์
ครับผม
วันนี้โชคดีมากถ้ำน้ำทิพย์เรามีน้ำเต็ม
เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
น้ำเต็มนี่คือต้องว่ายเข้าไปไหมคะ
ไม่ต้อง
ซึ่งน้ำทิพย์ในบ่อของเราเต็ม
อ๋ออุ้ย
โชคดีมากเลย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงนะก่อนที่เข้าไปชมก็คือว่า แต่ถ้ำที่เราจะพาเข้าไปเนี่ยเรียกว่าถ้ำน้ำทิพย์ส่วนความพิเศษความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
เชิญครับเชิญ
มีเซอร์ไพรส์อะไร
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
นี่นะครับในถ้ำเนี่ยก็จะมีอยู่สองฝั่งด้วยกัน สวยครับมีค้างคาวเยอะด้วย ฝั่งซ้ายจะเป็นพระนอนนะ แต่วันนี้ เราจะพาขึ้นไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ ในถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อยสวยงามอย่างเงี้ยแล้วก็มีค้างคาวนะครับค้างคาวเยอะมาก ส่วนกลางวันนี่ก็น้อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปที่บ่อเลยนะครับ มาเลยครับน้องมาดูนะครับ ความสำคัญไฮไลท์เลยของถ้ำนี้
ค่ะ
ก็คือ
นี่เลยใช่ไหมคะ
นี่เลยบ่อน้ำทิพย์นะครับ ซึ่งเป็นชื่อถ้ำด้วย และในบ่อนี้ก็จะมีน้ำนะครับ เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำนี้จะผุดขึ้นมาเองนะครับ จากหิน ซึ่ง ใช้พิธีสำคัญสำคัญทางสำนักพระราชวัง เช่นรัชกาลรัชกาลที่ 9 ที่ผ่านมา 60 พรรษา นะครับ และล่าสุดเลย พิธีพระบรมราชาภิเษกรัชกาลรัชกาลที่ 10
ในถ้ำสวยงามไหมครับ
สวยมากเลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็มีถ้ำอื่นอีกมากมายครับหลายๆถ้ำครับ
เยอะครับ
ครับเยี่ยม
มาก ก็เดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัยนะ
ขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับครับครับขอบคุณครับ
ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยว
โอกาสหน้าเดี๋ยวมารบกวนใหม่
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ยินดีครับ
สนับสนุนรายการโดย แพรรี่ ข้าวแกงบางลำพู 2517 ลูลูสเบเกอรี่
ถึงแล้วค่ะพี่ถึงแล้วค่ะ เม เร็วพี่เขาโทรมาตามแล้ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเรือจะออกแล้ว เร็วเร็วยังจะถ่ายอีก
อะไรอ่ะ
เรือออกนี่ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ ปลาเปิมไม่ต้องกินแล้วนะวันนี้
ไปก็ได้มา
กินข้าวเปล่านะ
โอ้โหอะไรอ่ะก็มันสวยอ่ะอยากจะถ่ายอ่ะ
เดี๋ยวค่อยมาถ่าย
โอ้เดี๋ยวมัน ก็ได้
ต้องได้สิไม่ได้ต้องได้ไม่ได้ต้องได้เร็ว
เออ
พี่สวัสดีค่ะขอโทษค่ะพี่
สวัสดีค่ะ น้องนี่มันสายแล้วเรือเขาก็รอตั้งนานแล้วอ่ะ
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเอากระเป๋าผ้าเสื้อผ้าอะไรเก็บที่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรีบลงเรือเลยเดี๋ยวจะไม่ทัน ลงเรือได้เลยเนี่ยลำนี้ได้เลย
ลำไหนคะ ลำไหน
ขึ้นทางนี้เลยขึ้นทางนี้เลย พี่จับเรือไปให้
ขอบคุณค่ะ
เทิบนั่งข้าง
บอกแล้วบอกแล้ว
เหงื่อแตก
เฮ้ยเลิกงอนได้แล้วดีแป๊บหนึ่งเราไม่ได้มาสองคนแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วเนี่ยแล้วใคร
มีพี่เขาด้วยรู้จักยัง พี่แก้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ไม่ทันสวัสดีหนูรีบหนูมาสายหนูขอโทษค่ะ นี่น้องตากับน้องเมย์ค่ะ ค่ะเห็นพี่วิทย์บอกว่า ต้องมา สวยมากแต่ว่าหนูไม่รู้เลยว่า พี่จะพาหนูไปดูอะไรบ้าง ไม่ทันคุยกับพี่วิทย์เพราะว่าหนูสายแล้วหนูก็เลย กระโดดลงเรือมาเลย
โอเคได้ครับเราอยากตามอะไรอยากรู้อะไรกับพื้นที่ที่นี่ครับ
ได้ค่ะ อยากให้พี่แก้มพาดูว่ามีอะไรสวย ไปเลยค่ะพี่
ไปกันเลย
ลุยค่ะพี่ เดี๋ยวอดกินปลา เรื่องกินเรื่องใหญ่ ตรงนี้นี่คือเป็นกกหมดเลยเหรอคะพี่
ครับคือน้ำมันมีหลายอย่างอยู่นะครับเคยเห็นชัดๆก็เป็นกกไอ้ต้นสูงๆเป็นกกนะครับเขาเรียกแห้วไอ้ธูปฤาษีนะครับ
อ๋อธูปฤาษี
ไอ้ต้นเตี้ยๆนี่เขาเรียกแห้วสังกะเทียมที่เราเห็นครับ
แห้วกินได้ไหมคะ
เพราะว่าหัวมันกินได้นะครับ
เขาว่าหัวมันกินได้
เห็นคนใหญ่ๆสมัยก่อนเขาว่าเอาไปต้มกินคล้ายๆแห้วอะไรลักษณะอยู่ใต้ดิน
คนแบบมีอายุอะไรเงี้ย คนใหญ่ๆ เมื่อกี้อุตส่าห์ พี่แก้มใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดเลยปะคะ
ครับอยู่นี่ตลอดแหละครับก็
ไม่ได้เข้ากรุงเทพ
ไม่ได้เข้าเลยครับ
อย่างเขาไปทำงานไปเที่ยวอยู่
ก็ไม่ได้เคยเข้าเลยครับทำงาน
อืม
หรือว่าไปอยู่อะไรแบบนี้ไม่เคยเลย
อ้าวแล้วไม่เคยคิดอยากจะเข้าไปแบบใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเหรอคะ
โอ้โห ไม่นะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้พี่ทำงานอะไรคะ
ก็ส่วนมากก็จะหาปลานี่แหละครับขายใน
ทำไมพี่แก้มไม่เข้ากรุงเทพไปทำงานเหมือนแบบคนอื่นๆเขาอะคะ
อ๋อเกี่ยวกับสบายใจนะ ก็อาจจะ เงียบสงบดีไหมครับที่นี่
แล้วแบบคือให้อยู่อยู่ไหม ถามจริงพี่
ไม่น่าอยู่ไม่น่าอยู่
ทำไมอะพี่
ทำไมอะ
ก็เหมือนกับโอ้โหมันผู้คนมากมายไม่รู้จะคุบคนเยอะจริงแต่ก็ไม่รู้จะคุยกับใครอะไรประมาณนั้นถ้าอยู่บ้านนี่บางทีมองไม่มีคนแต่สามารถคุยกับเพื่อนบ้านได้หมดทุกหลัง
อ๋อ ตะโกนคุยกับข้างบ้านเอิ้วอ้าวได้ใช่ไหม
กับตัวเองคนเดียว
หลังจากพี่แก้มพาสองสาวนั่งเรือมาสักพัก พี่แกก็พามาแวะดูลอบดักปลาที่วางไว้ ไปดูซิว่าจะได้ปลาตัวใหญ่แค่ไหน
เนี่ยครับน่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับมาดูกันนะครับเนี่ย น่าจะพอทานแล้วมั้งครับ
โอ้ ปลาอะไรคะ
สาม สามตัวนะครับ
สามตัวเลย
โอ้ยสามตัว โอ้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 
เป็นปลานิลตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกสองตัวนี่เป็นปลาเขาเรียกปลาฉลาดนะครับ
ปลาฉ
ปลาฉลาด
ครับผม
ทำไมถึงเรียกปลา
เดี๋ยวผม
แต่หนูว่ามันไม่ฉลาดแล้วล่ะตอนเนี้ย
ดูท่าวันนี้สองสาวคงไม่อดข้าวแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้ได้ปลา ตอนเนี้ยพี่แก้มกำลังจะพาไปเก็บไหลบัวกันต่อ
เอ้ย
อย่างนี้ใช่ไหม
นี่ครับ เขาจะใช้ช่วงก้านเนี่ยฮะ เพราะนั้นเราไปปอก
เอาไปปอก
ลอกอะไรเดี๋ยวผมลองปอกให้ดูนะ ก็เนี่ยเขาจะใช้ปอกเนี่ยครับ
อุ้ยทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยคะ
เขาก็จะใช้ แล้วเขาก็หั่นเป็นท่อนๆๆๆแกงคั่วส้มจะอร่อยมากครับ
โหอยากกินเลยอ่ะพี่
แล้วบางคนผัดอะไรชอบทำอะไรก็แล้วแต่
หากคุณผู้ชมท่านใดมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ อยากให้พวกเราไปเที่ยวไปชมกันแล้วก็ แนะนำกันมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ และร่วมเดินทางไปกับพวกเราได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ